สนับสนุนข่าวโดย เจิสแอนด์กรอส สวย เนียนใส บายจุ๋ย วรัทยา
เทศบาลนครรังสิตขอเชิญสาธุชนผู้มีใจบุญกุศล ร่วมบริจาคข้าวสารผักสดผลไม้ที่โรงเจศาลจังหวัดคลองหนึ่ง
หมู่บ้านพฤกษา สิบเอ็ด เปิดการแข่งขันเปตองแบบโอเพ่น ชิงถ้วยรางวัลและพร้อมเงินรางวัล
ผู้อำนวยการโรงเรียนเอกชนถอยรถตู้ ทับหัวเด็กอาการสาหัส
สำนักงานป้องกันควบคุมโรค ตรวจเตือนประชาสัมพันธ์ และบังคับใช้กฎหมายควบคุมการจำหน่ายบุหรี่
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่วงเวลาข่าวท้องถิ่น จังหวัดปทุมธานีทาง LC Cablewiz ศูนย์ข่าวรังสิต ดิฉันจีราพัฒน์เจลรัม
ดิฉันดวงทิพย์ขุนทน
มาเริ่มกันที่ข่าวแรกเลยนะคะ เทศบาลนครรังสิตขอเชิญสาธุชนผู้มีใจบุญกุศล เข้าร่วมบริจาคข้าวสารผักสด ผลไม้ ที่โรงเจศาลเจ้าคลองหนึ่งค่ะ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเทศบาลนครรังสิตขอเชิญสาธุชนผู้มีใจบุญกุศล เข้าร่วมบริจาคข้าวสารผักสดผลไม้ ที่โรงเจศาลเจ้าคลองหนึ่ง และต้องการอาสาสมัครช่วยทำกับข้าวที่โรงเจศาลเจ้าคลองหนึ่ง หากท่านใดมีความประสงค์สามารถเข้าร่วมได้ในเวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที และเวลา สิบหกนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกา และต้องการรับบริจาคข้าวสารผักสดได้ที่ศาลเจ้าคลองหนึ่ง ระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จนถึงวันที่ สอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นี้ ติดต่อแจ้งความประสงค์ได้ที่ คุณอรวรรณรับเงิน โทร ศูนย์แปดหก สามหกหก หนึ่งสามสองห้า และคุณนิวัฒน์โตสมบัติ โทร ศูนย์แปดเก้า แปดแปดศูนย์ เจ็ดแปดห้าแปด หากท่านใดว่างเว้นมาร่วมสร้างบุญกุศลได้ที่เวลาดังกล่าวนะคะ
ค่ะ มาเริ่มกันที่ข่าวต่อไปนะคะ หมู่บ้านพฤกษา สิบเอ็ด เปิดการแข่งขันเปตองแบบโอเพ่นค่ะ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกา หมู่บ้านพฤกษา สิบเอ็ด เปิดการแข่งขันเปตองแบบโอเพ่น โดยได้รับการสนับสนุนจากท่านดอกเตอร์วีรศักดิ์ฮาร์ดดา นายกองค์การบริหารส่วนตำบลคลองสาม และนายนิพนธ์แก้วธรรม รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลคลองสาม รวมทั้งสมาชิกสภาท้องถิ่น และคณะกรรมการนิติบุคคล หมู่บ้านพฤกษา สิบเอ็ด ร่วมงานพิธีการเปิดการแข่งขันเปตอง ในหมู่บ้านพฤกษา สิบเอ็ด แบบโอเพ่น ในตำบลคลองสาม ชิงถ้วยรางวัล และพร้อมเงินรางวัลอีกมากมายค่ะ
มากันที่ข่าวต่อไปค่ะ ผู้อำนวยการโรงเรียนเอกชนถอยรถตู้ทับหัวเด็กอาการสาหัสค่ะ เมื่อเวลา สิบห้านาฬิกาของวันที่ ยี่สิบหก กันยายน สองพันห้า ร้อยห้าสิบเจ็ด พันตำรวจโทธนงศักดิ์พิษวิชาธรรม พนักงานสอบสวนผู้ชำนาญการสภ.คลองหลวง รับแจ้งมีอุบัติเหตุรถตู้ส่งนักเรียนทับเด็ก ได้รับบาดเจ็บสาหัส เหตุเกิดหน้าบ้านเลขที่ สี่สิบหกทับสามหนึ่งเก้า หมู่บ้านพฤกษาดี ซอย สิบสองทับหนึ่ง ตำบลคลองสาม อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี หลังรับแจ้งจึงรุดไปที่เกิดเหตุพร้อมด้วยรถกู้ชีพอบต.คลองสาม รถกู้ชีพโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ สมาชิกเหยี่ยวเวหาเขตจังหวัดปทุมธานี ในที่เกิดเหตุพบทีมกู้ชีพอบต.คลองสาม อยู่ระหว่างช่วยชีวิตเด็กหญิงณัฐอรชัยวุฒิ หรือน้องข้าวฟ่าง อายุ หนึ่งปีสิบเดือน หลังถูกรถตู้รับส่งนักเรียนโรงเรียนนภัสสรคลองหลวง ที่มาส่งพี่สาวมีบาดแผลฉกรรจ์ที่ศีรษะ ซึ่งเป็นรถตู้ยี่ห้อโตโยต้ารุ่นคอมมิวเตอร์สีเทา หมายเลขทะเบียน ฮอฮูงองู ห้าศูนย์เก้าสอง กรุงเทพมหานคร จอดอยู่ที่เกิดเหตุ ข้างกันพบนางบุญ ศรีสนอ อายุ ห้าสิบแปด ปี ผู้เป็นยาย นั่งร่ำไห้ราวจะขาดใจ ที่เกิดเหตุ พบนางสาวอนงลักษณ์กลิ่นลั่นทม อายุ สี่สิบสาม ปี ซึ่งเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนนภัสสรคลองหลวง อยู่บ้านเลขที่ สี่สิบเก้าทับสามสิบ หมู่ที่ สาม แขวงตลาดบางเขน เขตหลักสี่ กรุงเทพมหานคร ยืนรอให้การกับเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยสีหน้าตื่นตกใจ นางสาวอนงรักษ์กลิ่นลั่นทม ผู้อำนวยการโรงเรียนนภัสสรคลองหลวงให้การว่า ขณะเกิดเหตุตนเองได้ขับรถมาส่งเด็กนักเรียนของโรงเรียน โดยมาส่งเด็กหญิงข้าวหอมชัยวุฒิ อายุ สาม ปี นักเรียนชั้นอนุบาลของโรงเรียน พี่สาวของน้องที่ประสบอุบัติเหตุลงแล้ว เลยไปส่งนักเรียนที่อยู่บ้านถัดไปอีกสามหลัง ขณะเกิดเหตุเป็นช่วงกำลังถอยหลังเพื่อออกจากซอย ได้เหยียบวัตถุบางอย่างเมื่อลงมาดูก็พบว่าเป็นเด็ก จึงตกใจร้องให้คนช่วย โดยมีนางสาวชลันดาแสงสุข อายุ ยี่สิบห้า ปี ครูผู้ช่วยอีกคนลงมาช่วยปฐมพยาบาล ก่อนที่ยายของน้องข้าวหอมจะวิ่งออกมาจากบ้านด้วยความตื่นตกใจ และเข้าโผกอดหลานสาวที่นอนไม่ได้สติ ทางด้านนางบุญศรีชนะ ผู้เป็นยายให้การว่า ขณะที่ครูนำหลานสาวซึ่งเป็นพี่สาวมาส่ง น้องได้นอนหลับอยู่ ตนเองจึงจูงหลานเข้าบ้าน จู่ๆได้ยินเสียงคนกรีดร้องหน้าบ้านจึงวิ่งออกมาดู ก็พบว่าเป็นหลานสาว คลานออกมาที่พื้นถนน จนถูกรถเหยียบบริเวณศีรษะ ทางด้านพันตำรวจโทธนงศักดิ์พิษวิชาธรรม พนักงานสอบสวนผู้ชำนาญการสภ.คลองหลวง เปิดเผยว่า เบื้องต้นได้ควบคุมตัวนางสาวอนงลักษณ์กลิ่นลั่นทม ผู้อำนวยการโรงเรียนนภัสสรคลองหลวง ไปสอบปากคำเพิ่มเติมเพื่อแจ้งข้อหา และดำเนินคดีทางกฎหมายต่อไป ส่วนน้องข้าวฟ่าง เจ้าหน้าที่ได้นำส่งโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ แต่ทนพิษบาดแผลไม่ไหว เสียชีวิตในเวลาต่อมาค่ะ ค่ะ ทางเราต้องฝากถึงผู้ปกครองที่มีบุตรหลานอยู่ในวัยเด็ก ให้ดูแลบุตรหลานอย่างใกล้ชิดและอยู่ในสายตาด้วยค่ะ
ค่ะ เพราะอุบัติเหตุนะคะ สามารถเกิดขึ้นได้โดยที่เราไม่ทันคาดคิดค่ะ ค่ะทางเรานะคะจึงขอแสดงความเสียใจไว้ณโอกาสนี้ด้วยค่ะ ค่ะมากันที่ข่าวต่อไปค่ะ สำนักงานป้องกันควบคุมโรคตรวจเตือนประชาสัมพันธ์และบังคับใช้กฎหมายควบคุมการจำหน่ายบุหรี่ค่ะ เมื่อเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่ ยี่สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นางสาวณัฐอนงค์ อนันตวงศ์ นักวิชาการสาธารณสุข สำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่หนึ่ง กรมควบคุมโรค กระทรวงสาธารณสุข นางสาวเสรณี จุฬาเสรีกุล กลุ่มพัฒนาภารกิจกฎหมาย สำนักควบคุมการบริโภคยาสูบ นายคณากรยังมีสุข สรรพสามิตพื้นที่ปทุมธานีสอง พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.คลองหลวง ได้ลงพื้นที่ออกปฏิบัติการตรวจเตือน ประชาสัมพันธ์ และบังคับใช้กฎหมายควบคุม ภาพคำเตือนบนซองบุหรี่ ที่ใหญ่ขึ้นเป็น แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ บนซอง ที่ห้างสรรพสินค้า เทสโก้โลตัส สาขานวนคร ตำบลคลองหนึ่ง อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี จากการลงพื้นที่ตรวจสอบ บริเวณจุดจำหน่ายผลิตภัณฑ์ยาสูบ พบว่ายังมีบุหรี่ในสต็อกบางส่วน มีภาพคำเตือนเกี่ยวกับพิษภัย คือร้อยละบนพื้นที่ซองบุหรี่ ซึ่งเป็นแบบเก่าอยู่ แต่ไม่มีการจำหน่าย ก็ยังถือว่าไม่พบการกระทำความผิด และประชาสัมพันธ์ให้พนักงานจำหน่ายได้เข้าใจ ว่าด้วยการบังคับให้พิมพ์ภาพคำเตือนที่ใช้พื้นที่ร้อยละ แปดสิบห้า บนซองบุหรี่จำนวน สิบ ภาพ นางสาวณัฐอนงค์ อนันตวงศ์ นักวิชาการสาธารณสุข สำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่หนึ่ง กรมควบคุมโรค กระทรวงสาธารณสุข เปิดเผยว่า การลงพื้นที่ในวันนี้ ตรวจเตือนประชาสัมพันธ์ และบังคับใช้กฎหมายควบคุม ตามประกาศกระทรวงสาธารณสุข ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก โดยกำหนดให้บริษัทผู้ผลิตบุหรี่ ต้องพิมพ์ภาพคำเตือน พิษภัยบุหรี่เพิ่มเติม จากขนาดเดิมร้อยละ ห้าสิบห้า เป็นร้อยละ แปดสิบห้า บนพื้นที่ซองบุหรี่ มีทั้งหมด สิบ ภาพ มีผลบังคับใช้ตามกฎหมาย หลังจากศาลปกครองสูงสุด มีคำสั่งยกเลิก ทุเลาการบังคับของศาลปกครองชั้นต้น ระบุสาธารณสุขทำถูกต้องตามขั้นตอน ยึดการปกป้องสุขภาพประชาชนเป็นสำคัญ ส่งผลให้บุหรี่ทุกยี่ห้อที่นำเข้าไทย ต้องปฏิบัติตามกฎหมาย และให้ผู้ประกอบการเก็บบุหรี่รุ่นเก่าออกจากท้องตลาดให้หมด ภายในวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน สองพัน ห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และให้พนักงานเจ้าหน้าที่ตามกฎหมาย พระราชบัญญัติควบคุมผลิตภัณฑ์ยาสูบ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ในจังหวัดดำเนินการตรวจการตามกฎหมาย โดยหากตรวจพบซองบุหรี่รูปแบบเก่าในร้านค้า ร้านขายของชำ จะมีโทษปรับไม่เกิน สองหมื่น บาท และบริษัทผู้ผลิตหรือผู้นำเข้า จะมีโทษปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาท ทั้งนี้จะมีเจ้าหน้าที่ตำรวจ ฝ่ายปกครอง และสาธารณสุขออกสุ่มตรวจ สำหรับภาพคำเตือนใหม่ สิบ แบบ พร้อมข้อความมีดังนี้ หนึ่ง โปรดงดสูบบุหรี่ในบ้าน สอง ควันบุหรี่ฆ่าเด็กได้ สาม สูบบุหรี่ทำให้เป็นมะเร็งกล่องเสียง สี่ สูบบุหรี่ทำให้หัวใจวาย ห้า สูบบุหรี่ทำให้เส้นเลือดในสมองแตก หก สูบบุหรี่ทำให้เป็นมะเร็งปาก เจ็ด สูบบุหรี่ทำให้สมรรถภาพทางเพศเสื่อม แปด สูบบุหรี่แล้วปากเหม็น เก้า สูบบุหรี่ทำให้เป็นมะเร็งปอด และ สิบ สูบแล้วทรมานจนตายจากถุงลมโป่งพองค่ะ ค่ะ พูดถึงนะคะบุหรี่นะคะ ก็มีโทษหลายอย่างเหมือนกันนะคะ คุณจิรพัฒน์
ใช่ค่ะ ทางเราจึงขอฝากสิ่งรมควันทุกท่านนะคะ อันตรายจากบุหรี่นอกจากจะทำร้ายตัวท่านเองแล้ว ยังเป็นอันตรายต่อคนรอบข้างด้วยค่ะ ค่ะ ต่อไปมาติดตามสถานการณ์น้ำประจำวันที่ ยี่สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะ หนึ่ง ปริมาณน้ำระบายผ่านเขื่อนเจ้าพระยา สามร้อยแปดสิบสาม ลูกบศก์เมตรต่อวินาที เมื่อวาน สี่ร้อยสิบสอง ลูกบศก์เมตรต่อวินาที ลดลง ยี่สิบเก้า ลูกบศก์เมตรต่อวินาที หากเกิน สองพันห้าร้อย ลูกบศก์เมตรต่อวินาที จึงจะมีผลกระทบต่อพื้นที่จังหวัดปทุมธานี สอง ปริมาณน้ำระบายผ่านเขื่อนพระรามหก หากเกิน ห้าร้อย ลูกบศก์เมตรต่อวินาที จึงจะมีผลกระทบต่อพื้นที่จังหวัดปทุมธานี สาม ปริมาณน้ำฝนสะสมในพื้นที่ เจ็ดจุดแปด มิลลิเมตร สี่ ระดับน้ำทะเลหนุนณป้อมพระจุลจอมเกล้าเมื่อเวลา เก้านาฬิกาสิบนาที สูงกว่าระดับน้ำทะเลปานกลาง หนึ่งจุดหกห้า มิลลิเมตร สถานการณ์น้ำปัจจุบันพื้นที่จังหวัดปทุมธานียังไม่มีผลกระทบแต่อย่างใดค่ะ
ค่ะ ข่าวต่อไปนะคะ มาพบกับข่าวพยากรณ์อากาศ ในวันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะ กรมอุตุนิยมวิทยารายงานมาว่า ร่องมรสุมที่พาดผ่านภาคเหนือ และภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีกำลังอ่อน แต่ยังคงทำให้บริเวณประเทศไทย มีฝนอยู่ในเกณฑ์กระจายร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่และตาก ขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าว ระมัดระวังปริมาณฝนที่ตกสะสมในระยะนี้ไว้ด้วยค่ะ พยากรณ์อากาศสำหรับกรุงเทพมหานครและปริมณฑล มีเมฆมากกับมีฝนฟ้าคะนองกระจาย ร้อยละ หกสิบ ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ข้อควรระวังในช่วงนี้ ในช่วงวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน ถึงวันที่ หนึ่ง ตุลาคม ขอให้ประชาชนบริเวณภาคเหนือ และภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ระวังอันตรายจากฝนตกหนัก และลมกระโชกแรง ส่วนในช่วงวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน ถึงวันที่ สาม ตุลาคม ขอให้ประชาชนบริเวณภาคกลาง ภาคตะวันออก และภาคใต้ ระมัดระวังปริมาณฝนที่ตกสะสมไว้ด้วยค่ะ ขอให้ชาวเรือบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทย ในช่วงวันที่ สอง ถึงวันที่ สี่ ตุลาคม เดินเรือด้วยความระมัดระวังค่ะ
และทั้งหมดนี้คือช่วงเวลาข่าวท้องถิ่นจังหวัดปทุมธานีทาง LC Cablewiz ศูนย์ข่าวรังสิต ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ดิฉันจิราพัฒน์เจรัม คุณดวงทิพย์ขุนทน และทีมงานข่าวขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ